บ่เอาสูตรใส่ให้
สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ
บ่สูตรของแถมมาหายไปแล้วไปน้ำหาเนาะ
ดี
เฮ้ยมันหมาค่ะ
เอาอีกจ้ะแม่ว่างั้นมันคือหลายควมหลายควมเบาแต่ บ่ได้เอาอีหลีมึงอยากหอมเต็นอยู่ว้ายมึงสิไปสุดยอกมันได้หยังบัดเถาะ
เอามากินยกขามาแล้วคนแม่มันไหวแล้ว มันอะไรมันอะไรเรื่อง
ผู้ใดบอกมึง
มันอะไรทั้งหมดมันต่ำเด้
เออ
สิเดี๋ยวอ่ะ
อ๋อ มึงถอดเสาออกแล้วก็เอาขามันน่ะเกยไปหั่นแล้วมึงก็จับไว้บัดทีนี้ยามลมมา
แล้วไปสิแม่งแต่น้องข้างหลัง
กูมาสูดแท้
โอ้ย มาตั้งใจตั้งองตั้งใจมาตั้งใจ
เออ
มามือแรกก็เจอเลยพี่น้องครับ เจอว่าไง
เออ
ออดิชั่นนั่นนี่นะ เป็นแม่งเป็นเจ็กสันเลยไหม
อะฮะเฮ้ยแล้วแต่
น้องไมเคิลมาจากสารคาม เดี๋ยวยังสิเดี๋ยวเดี๋ยวออดิชั่น
บอกเอิร์ตแต่แล้วอยากเป็นเนาะ อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ครับ
งวดที่แล้ว ซีซั่นที่แล้วไม่ได้มาติดภารกิจ
เออ เออ ให้ประเทศเพื่อนบ้าน
สัมพอแม่
บางทีก็พูดไม่ชัด
สัมพอแล้วแม่ถึงยิ่งข่อยวะ
อีหลี
แต่มันคอนกี่ละ
เออ
ผมไปแล้วนะยังเดี๋ยวเรา
บ่ อะไรคือเอิ้นว่าอ่าบ่ได้ยากผู้ใดแหม
แต่ว่าบ่แปลกดอกเทียแซมเราสินะตาเราก็หายุเห็นเรา
อืม
จัดเอ้ยจัดจัดเอ้ยเนาะตาย
<laughs>
ไอ้จะจะเล่าเรื่องอะไรสิว่าไง จะเล่าเรื่องอะไรสิ
เออ มันเนี่ย
ว้าที่ละคางแม่ที่ละคาง
เออ
เออคือรักเลยเลย
อ้าวพ่อเจ้าภาพเจ้าเปิดงานตี เดี๋ยวใจเย็นหมอลำใจไหนครับใจงานตีไหนอยู่
มาลูกไปกินนม
ลูกง้างหุ่นยุ่นนั่นเต็มมันไม่หน่อยแล้ว
อยู่นำแม่หน่อย เออ ไปอยู่นำแม่หน่อย
อีใครหามเด้อบอกเพื่อนว่าอี
ว้าย
รีบไปตักซื้อมาแล้ว ที่มาเหมือนว่ายังอีใครหามคักๆเลยละไปเอามา นี่กระลากมันอยู่นี่ขยันเปียกก็สัตว์ เอออยู่ไปอยู่เอามาใหม่เบิ่ง ตั้งชื่อให้แล้วเนาะลูกค่อยกระช่างเลยอีไข่หามอย่างเดียวเลย แต่ว่าข่อยว่าข่อยเบิ่งแล้วมันคือสิบ่แม่นไข่หามดอก บัก
มันหน่อยแห้งอะนะ
มันน้อยบ่แม่นหน่อยเลย
หน่อยก็ฉีกไก่เจียมอีกเนาะ หน่อยแบบบ่ออกเสียง
เออ
หน่อยคัก
กันนั้น
มันอันซ้ำอีก อีหยังขนาดว่าว่ามันดูตะเภาแม่
ก็เลยสิบ่ ก็เลยสิบ่ให้กันอันอันออกแลนหาอยู่หาอันออกกำลังกายเนี่ย
ผู้บริเวณผู้บริได้หนูตะเภามาเลี้ยงวะ
เอาเก็บหมดแล้ว
ว่ามาเอามัน
เก็บ
บ้า
แต่ว่ามันก็โตน้อยกว่าหนู
อะไรน้ำไหม
อีหยังแก้วหน่อยค่ะ
กะเพราอีหลี เออ
หน่อยคักเลย
อีหลีน้อย
อืม หยัง โอ้ยเบิ่งหน้ากันกับหัวกูเงิน จักหัวอย่างดิ
<laughs> ยามใดมันสิสะเดิดฟงอีกอะนะความหมาย
น้ำอยู่ในโลกด่างแล้วนั่น
<laughs> แล้วเบิดแล้วแล้ว
เศร้าเศร้าเศร้าซาเด้อ
เสียงแม่นแอมคักเด้อค่ะเจ้าวะ
อิหยัง เอาติเออ
หยุดหลายๆมือของลำเพิ่นมันเบียร์เจ้าก่อน
บัวตามหาบัวเลยมัน น้ำด่างเดียว
เอาก็โดนๆพอสิได้อยู่นำเนาะสู
เออ
อืม
ว่าบัดนี้แฮงอยู่น้ำหลายมือแฮงจัง
แม่น
ว่าอยากให้กลับไปเฮ็ดงานได้บ่
เท่านั้นแหล้ว แม่นหยังรอหาหยังว่าซั่นเถาะ
ไม่ได้ลอยยางนะยังอยู่ใต้ลอกเขามันเปียกเว้ย
เอ้า เขาบ่ได้กางเต็นท์ให้ติ
ไม่ได้กลางมันมันเปียกมันก็เลยมากลางให้ไป
ติ เพิ่นมาสร้างว่า
ได้ประสบภัย
<laughs> เออก็เลยเป็นผู้ประสบภัยบัดนี้ <coughs> มึงเป็นหยัง
ยืนสงบนิ่งสิบนาที
<laughs> ตกได้แต่ว่าอย่าลมก็พอโอ๊ย ย้าน
ว่าพอสำนีนะพอตกซะ
เนาะพอแหน่เถาะจื้นบ่
โดดงับขึ้นเจอ
แล่นยาก
แต่ว่าตอนนี้ของข่อยมองหน้าข่อยเปียกไปแล้วบ่มีหมองบ่ให้ว่าบ่ให้จืดแล้วบ่ทันแล้ว
เนี่ยเห็นบ่เริ่มหิวข้าวแล้ว
กลางตอนฝนมาตกมึงกับว่ากลางมึงมากลางตอนเสพฝนเนาะอีสิ้นแส สิ้นแส
มันสิกางให้เขาแต่ที่แรกแล้วก็บ่
สิ้นดี
ก็บ่กาง
มันมาตากฝนดิ
แม่มันจะไม่มีตะเล็บบ่
ทุกคนนี่นี่ ตากฝนบ่เป็นหยังมัน
พู้นมันอยู่ในพู้น
มีตะเล็บดอกมัน เอาช่วงนี้ละมื้อนี้ที่สเปซกันมาก่อนขึ้นแม่ช่วงนี้ละฝนตกได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้
ถูกฝนอั่นถูกอายฝนอั่นขูลงเบิดแล้ว
ช่วงนี้มันหน่อย
ตอนแต่งหน้าเราจะเอาขึ้นไปนอนอยู่รถไอ้ก็นั่งน้ำข่อยก็ได้หรอก
ผู้ใด
ได้ยังไง คนสัตว์
เขาบ่หยับไปติดอันอันนั้นเนาะ บัดนี้เอาอันชายมันนั่นย่อยไปทางพู้นแหม สบายเลยเดะ หาขวดมัดแล้วก็ดึง โยนขวมกำแพง <coughs> เอ้าผู้ใดเปิดเพลง แต่งหน้าแล้วเรียบร้อย เช้ายามใดจวดเลยเดะนี่ แม่ เบิ่ง อุ๊ย ส่งแหมส่งในแหม
มันมันมันบ่อ่อนเลยมันมันซ้ำนี่ตลอด
โอ๊ยบ่นั่นแหมแต่เบิ่งเด้อแต่เบิ่งรูปอันแรกเด้อ
ข่อยถอดรถแล้วข่อยจะใส่
แต่เบิ่งเด้อ นี่แหมผู้ใดสิหนีปานนั้นเนาะ
เออ แปด
<laughs> ก็คือสิน้อยโพด โอ๊ยเนาะ
มันบ่อ่อนกำลังลงเลย
ใส่โซ่แปด
เออ
อ่อนเนี่ยบ่ไอ้อ่อนเนี่ยบ่
อืม
มันแบบซ้ำนี่ตลอดอ่ะ
อ่อนบ่มึงนั่นแหม <laughs> ปัญญาอ่อน
แข็งยังไงตัวแข็งยัง
<laughs> ศูนย์
บ่มีหยัง
บ่ไร้สาระ ไร้สาระไปวันวัน ข้ามเวลาบ่มีแนวเฮ็ด เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
อะไรพี่น้องอะไรพี่น้องอะไรพี่น้อง
เออเอาล่ะพี่น้อง
ต้องมาคำนี้เด้อ